ผมดิทีเดียวทีเดียวไม่ต้องสตาร์ทเพราะไม่ต้องสตาร์ทตัดตัด
ปุ่มหนึ่ง
ทิ้ง กดทิ้ง ไม่ต้องสตาร์ท
มันติดยังไง
ไม่ต้องเหยียบ ดูไหนวะเนี่ย
ข้างบนนู่น
นี่นี่นี่
อ๋อ
แป๊บเดียว
มือแย่
ไม่ต้องเหยียบอ่ะ
โอเคแค่นั้น
ครับมานี่ติดตั้งเครื่องเสียงครับ รถยนต์ครับ ของเสีย ไล่ครับ
ไม่ค่อยมาชม
เสียไล่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเมียค่อยก็มาชมครับผม ตอนนี้กำลัง ไล่สดไปเลย YouTube ใครอยากเบิ่งก็มาเบิ่งอ่า นี่ ช่างชื่อช่างอะไรนะครับ
พบครับพบสาวพบสาวร้านพบสาว
ช่างพบซาวร้านพบซาวนะครับอยู่ที่อยู่แถวไหนครับ
อยู่โลตัสปิ่นเกล้า
โลตัสปิ่นเกล้าใครสนใจครับผมติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์เนาะ เนี่ยเห็นบ่ หัวหน้าไงเพิ่นพามาติดตั้งเครื่องเสียงครับผม เพิ่ม เสียงเข้าไปอีก จัดเข้าไปให้หนักๆก็สนสงกรานต์ปีหน้านี่ เต็มที่ว่าซั่นเปิดกระจกใส่เลยเพิ่นว่า แฮงแฮงมีแต่หางเครื่องเด็ดๆว่าซั่น สั่งมาจากอุบล หนึ่งว่าซั่น ช่างกำลังติดตั้งเอา ใครสนใจติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเนาะ มาได้ครับผม ตอนนี้กำลัง เริ่มทดสอบแล้วครับ จังมารอฟังเบิ่งว่าผลงานจะเป็นจั่งใดครับ กลับเมื่อสิได้กินข้าวแลงบ่น้อผู้ลางคน ย้านอยู่แหล้ว <laughs> บ่ทันมีผู้เข้ามาเบิ่งดอกมันสิกลายเป็นคลิปอยู่ซะก่อนนี่ล่ะ เอาให้จบเลยอืมสิไล่ให้จบแบบ ติดไปเลย ช่างกำลังเช็ค ระบบสายไฟ จอก็ขึ้นนะครับ หลังจากไปใส่จอมาใหม่ครับก็เพิ่ม ระบบเข้าไปอีก เปิด YouTube แล้วครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนอโทรเข้ามาที่นี่ ดังมาแล้วครับ เดี๋ยวผมต้อง ปิดเสียงเขาก่อนครับ เริ่มได้ยินเสียงแล้วครับอ่าเริ่มได้ยินเสียงแล้วเริ่มได้ยินเสียงแล้ว ทดสอบครับทดสอบ ทดสอบเครื่องเสียงครับวันนี้ จัดไปครับ ย่านอยู่เด้อเว้ยย่านติดลิขสิทธิ์เพลงมันอยู่เด้อ <laughs> อย่าว่าผมเด้อฟังแน่บ่ฟังแน่ก็ได้
ยัง บอกว่าสั่งก็ยัง ยังเคย
ตอนนี้เป็นระบบ ทดสอบเครื่องเสียงครับผม เริ่มแล้ว
ไป อันเขาอยากมี ผู้
ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า จะจะโดนลิขสิทธิ์ก็ได้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม